สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์ครับวันนี้พามาดูนะครับรถตอนเดียวต่อคอกเสริมโครงนะครับคันนี้สวยมากเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เขาติดตั้งอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ทำที่ศูนย์โตโยต้าสุรินทร์เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เพลาลอยด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าชิ้นงานเขามีอะไรบ้างและน่าใช้แค่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมคันนี้นะครับ สองจุดสี่ Entry ตอนเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นระบบกุญแจรีโมท แล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ล้อด้านหน้าเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ พร้อมกับเพลาลอยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งจากศูนย์โตโยต้าสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลอดไส้ธรรมดาฮาโลเจนนะครับ นี่ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ตรงนี้ใหญ่มาก กระจังหน้าคือใหญ่แล้วก็รับอากาศได้ดีมากนะครับ คันนี้ลูกค้าจะรับจริงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ แต่มีการสั่งให้ทางศูนย์ติดตั้งคอกกับตัวล้อกระทะบรรทุกพร้อมกับเพลาลอยด้วยนะครับ คอกก็เป็นคอกเหล็กผสมเลสนะครับ สูงประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ก็บรรทุกได้จุใจแน่นอนนะครับ ประมาณ สามถึงห้า ตันได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการติดตั้งโดยทีมงานของทางศูนย์โตโยต้าสุรินทร์นะครับ ซึ่งเรามีการดีลกับทางร้านคอกแล้วก็ชุดเพลาลอยนะครับ ซึ่งมีมาตรฐานนะครับถือว่าดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดช่วงล่างนิดนึงนะครับ ช่วงล่างก็จะมีการเสริมแหนบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสริมแหนบแล้วก็มีการติดตั้งเจ้าตัวโช้คบรรทุกด้านหลังให้ด้วยนะครับ แบบนี้เพื่อรองรับการบรรทุกหนักนั่นเองนะครับ ยางเซตนี้จะเป็นยางบรรทุกเป็นล้อยี่ห้อมิชลินนะครับ เป็นยางมิชลินนั่นเองนะครับ นี่นะกระทะผ่านะครับ ก็สามารถบรรทุกหนักได้นะครับ รองรับการบรรทุกแบบสุดยอดมากๆนะครับ คอกเหล็กผสมเลสอย่างดีนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอกเหล็กนะครับ มีการเก็บงานที่เรียบร้อยนะครับ นี่มีการแต้มสีทุกการเชื่อมให้นะครับ ส่วนล้อเดิมนะครับ กับเพลาเดิมผมก็ให้ลูกค้ากลับบ้านด้วยนะครับนี่ล้อเดิมกับเพลาเดิมเนาะแต่ว่าใช้งานไปแล้วรู้สึกเบื่อก็สามารถที่จะกลับมาใช้ตัวเพลาเดิมได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวล้อนี้ใช้เป็นล้ออะไหล่นะครับ คู่หน้าได้นะกรณีล้อยางเสื่อมเงี้ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เพราะว่ายางด้านหน้านี้เป็นยางเดิมครับ เป็นยางเดิมที่ติดรถมานะครับ ถ้าวิ่งไปนานๆแล้วเขาแบบสึกหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนยาง คือเราไม่ต้องมาซื้อยางเพิ่มก็ใช้ยางที่มีเปลี่ยนได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในดีกว่านะว่าตอนเดียว สองจุดสี่ Entry เขาน่ารักขนาดไหนนะครับ เนี่ยด้านในจะเป็นโทนสีดำนะครับ ชิ้นงานทุกอย่างจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีนะครับ ทนความร้อนได้สูงนะฮะแล้วก็ลด รอยขีดข่วนได้อย่างดี ตรงนี้เป็น soft touch นะเป็นผ้าแบบนุ่มๆนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่เนาะ central lock ก็ผมมีการติดตั้งฟิล์มนะครับยางปูกับป้ายเบ้ารองมือเปิดให้ สวิตช์ต่างๆ พวกนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เนี่ย central lock นะครับล็อกกระจกนะครับ ขึ้นลงนะกระจกมองข้างกระจกบานประตูก็เป็น ไฟฟ้านะครับ ปรับเลนกระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้านะนี่เหมือนรถยนต์แคป หรือว่าสี่ประตูเลยนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ชุดเครื่องเสียงอะไรก็จัดมาให้เป็นหน้าจอเรียบร้อยนะครับ นี่มาดูด้านในนิดนึงนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ ซึ่งเจ้าตัวพวงมาลัยยังไม่มีปุ่ม multi function ให้นะครับ นี่เป็นแบบยูรีเทน แต่การออกแบบก็เหมือนสี่ประตูนะครับ มีตัวจับกระชับนะครับ เวลาวิ่งทางไกลนะครับถุงลมนิรภัยหนึ่งตำแหน่งบริเวณนี้ แล้วก็หัวเข่าหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็คอนโซลด้านซ้ายหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ หน้าจอ Android Auto Apple CarPlay รองรับนะครับ เป็นหน้าจอแบบใหม่ด้วยนะนี่ ใช้งานง่ายนะเป็นหน้าจอทัชสกรีนครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ Flash Drive เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ตรงนี้นะ หน้าจอน่ารักขึ้นนะดีเลยเนี่ย คือรองรับอะไรบ้างก็สามารถดูได้หมดครับ แอร์ก็เป็นแบบนี้นะครับ แอร์เป็นแบบสวิตช์บิดอยู่นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แบบหก speed นี่ เกียร์ธรรมดาหกเกียร์นั่นเองนะครับ ส่วนเบาะนั่งด้านในเป็นสีดำนะครับ เป็นวัสดุยูรีเทนนะ คล้ายๆกับเนี่ยเหมือนหนังเนาะ นี่ออกแบบประมาณนี้นะครับ นั่งสบายนะครับ ตรงตัวผู้ขับก็นี่ครับเป็นเป็นหนังนะครับ หนังยูรีเทนนั่นเองนะครับ ดูแลรักษาง่าย ชุดแม่แรงอะไรก็อยู่ด้านหลังนี้นะครับนี่ แม่แรงเขาอยู่ตรงนี้ตัวนี้นะครับเป็นแม่แรง ส่วนประแจถอดล้อก็อยู่ใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารข้างหลังนะครับ ฝั่งนู้น อยู่หลังเบาะผู้โดยสารตรงโซนนี้นะ โอเคคันนี้ดีมากนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ มีในเรื่องของ แอปติดตามรถยนต์ T-Connect ให้นะครับกรณีที่ต้องการดูตำแหน่งรถยนต์นะครับ ก็สามารถดูได้ผ่านโทรศัพท์มือถือข้อมูลต่างๆ ดูได้หมดเลยนะครับ และที่มันสุดยอดมากคือระบบความปลอดภัยระบบ safety มาเต็มนะครับ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อกเวลาเบรกฉุกเฉิน มีเสริมแรงเบรกนะครับ บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับทำให้เวลาเราขับเนี่ยรถมันจะมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เบรกอยู่นะครับ และเวลาที่เราขนหนักๆเนี่ยรถที่มีระบบพวกนี้มันจะดีมากๆนะครับ คือมันเอารถอยู่นั่นเองนะครับ และพิเศษคันนี้สีขาวก็จะได้ส่วนลดค่าสี เจ็ดพัน บาทด้วยนะครับ อันนี้ผมจัดโปรพิเศษมากๆนะครับ ทั้งเซตนี้นะครับ ลูกค้า ลูกค้าใช้เงินดาวน์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับ ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับนี่ รอพร้อมใช้แล้วก็แต่งจากศูนย์บริการโตโยต้าผมมีเรื่องของเอ่อ คือจดทะเบียนได้แน่นอนนะครับ เพราะมีเราเรามีออกใบรับรองวิศวกรที่ศูนย์โตโยต้าสุรินทร์เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็นัด อาจารย์วิศวกรมาออกหนังสือรับรองให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการจดทะเบียนนั่นเองนะ แล้วก็จดทะเบียนต่อคอกเสริมโครงผมก็จดให้หมดนะครับ ซึ่งรายการจะอยู่นี้เยอะมาก ซึ่งมีรายการอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งหน้ากระดาษนี้นะครับ เยอะมากนะครับ เยอะจริงนะครับมีการติดตั้งให้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ชิ้นงานทุกชิ้นมีการรับประกันให้นะครับ ตัวรถรับประกัน ห้า ปีแสนห้าหมื่นโลนะครับ แต่เรื่องของพวกชิ้นงานที่ติดตั้งเพิ่มก็มีการรับประกันให้ประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไปใช้ ในการวิ่งงานนะครับโลจิสติกต่างๆ ขนของขนผักขน ผลไม้นะครับ อันนี้ฮะตอนเดียว สองจุดสี่ Entry Z Edition คันนี้เหมาะแน่นอนนะครับ แล้วก็วิ่งงานหนักได้สบายมากๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งจากศูนย์ มันจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเรามีการรับประกันชิ้นงานแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือมีมาตรฐานแน่นอนนะครับ เพราะว่า ศูนย์เรารับประกันตรงนี้ให้ด้วยนะครับ หากมีลูกค้าสนใจรถติดต่อเสน่ห์ทีมงานโตโยต้าได้เลยนะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปนี้นะครับ หากมีคนสนใจรถสามารถแนะนำให้ผมได้นะครับ ผมดูค่าแนะนำให้สูงสุดคันละ ห้าพัน บาทเลยนะครับ แล้วก็พร้อมดูแลถึงบ้านนะครับ รวมถึงสามารถที่จะจองออนไลน์หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลก่อนเบื้องต้นได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมคลิปขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยและโชคดีตลอดไปนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ